โอ้ ได้กล้วยคนละลูก นอนสบายอุลาเลย สบายใจเลยเหรอเพชร เพชรเอ้ย นอนสบายใจเลยลูกแบ่งกันนอนได้ไหม แบ่งได้ไหม ให้น้องนอนด้วยได้ไหมลูก ได้ที่นอนคนละอัน เพิ่งจะเอามาใช้ ผู้ใหญ่ส่งมาให้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะเอามาใช้ เสียดายของให้ของแบบว่าที่นี่มันพังๆไปหมดก่อนแล้วก็ บ้างอะไรก็เอาออกมาใช้เงี้ยค่ะบางทีของใหม่ๆเสียดายของไงเขาชอบฉี่ใส่กัน เสียดายของ <laughs> ก็เลยไม่เอาออกมาวันนี้ก็เลยออกมาละ เพชรไม่นั่งเหรอครับไม่นั่งเหรอลูก นี่คู่นี้รักกันมากคู่นี้ รักกันสุดๆ เนี่ยตลอดเลย ต้องอยู่ด้วยกัน คู่นี้ เห็นหางแวบๆนั่นใครอ่ะ น่าจะไม่ใช่ลุงปุ้น จริงด้วย ไม่ใช่ลุงปุ้น ขนุนเข้ามาทำไมปะออกไปลูกขนุนเอ้ยเดี๋ยวไปทะเลาะกับเขามา ขนุนออกไปข้าวสุกมาแทน อย่าทะเลาะกันนะลูกอยู่ด้วยกันดีๆนะเล่นกันดีๆอยู่ด้วยกันรักกันนะลูก มีกันอยู่แค่นี้นะแค่นี้มีกันอยู่แค่นี้แค่นี้วงเล็บ94มีกันอยู่แค่นี้นะลูก ใช่ไหมคะข้าวกล้องใช่ไหมคะ อยู่ด้วยกันรักกันอย่าทะเลาะกันลูกอย่าให้แม่ต้องเหนื่อยรู้ไหม เวลาทะเลาะกันน่ะแม่ต้องวิ่งขึ้นมาห้ามพวกหนูอ่ะ อย่าให้แม่ต้องเหนื่อย เล่นด้วยกันดีๆข้าวก็มีให้กินกันทุกวันข้าวสุกอย่าทำน้องนะลูกอย่าทำไผ่ทองนะ อาหารก็มีให้กินกันตลอดไม่เคยอดเคยอยากเลยลูกรู้ไหม รู้ไหมลูก แม่ปูผ้าห่มให้ดีๆลูกปูผ้าให้ดีๆมาจะได้นอนกันดีๆมา ผ้าออกให้แล้วไปเบียดกันทำไมลูกไม่ต้องไปเบียดกันออกมา เจ้าดวงดีกับดวงเด่นเอาให้เขานอนด้วยกัน โอ้มะลิได้นั่งแล้วเหรอคะ ฮะ พี่เพชรออกไปมะลิได้นั่งเลยเหรอลูก มะลิจองเลย ไม่มีอะไรมากแค่เห็นลูกๆอยู่กันสุขสบายก็ดีใจแล้วเนาะ เห็นลูกๆอยู่สุขสบายก็ดีใจแล้ว วันนี้เด็กๆที่วัดป่าก็กลับบ้านกันแล้วนะคะน้องหมาทั้งหมดลูกหมาค่ะ4ตัวกลับบ้านแล้วนะคะแต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งมาทำหมันนะคะน้องกำลังจะติดสัดอยู่พอดีนะคะแม่เกียงก็เลยให้หลวงพ่อเอาน้องมาทำหมันนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะตอนนี้นะคะ ดูคู่แฝดคู่แฝด เหมือนกันไหม ใบตาลจะเข้มอยู่นิดนึงไม่นิดนึงเยอะอยู่ใบตาลเข้มสีดำจะเยอะกว่านะคะใบตาล เขาน่าจะเป็นพี่น้องกันแหละ เพราะใบตาลนี่เป็นลูกของแม่แตงกวาใช่ไหมส่วนคนเนี้ย ถั่วพูเนี่ยเขาก็อยู่แถวนั้นใกล้ๆกันนะคะ เขาน่าจะเป็นตระกูลสายเลือดเดียวกันแหละ คู่แฝด แต่ว่าใบตาลจะสีเข้มกว่าเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน สีดำจะเยอะ มันก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละนะคะเพราะว่าสีเดียวกันคล้ายๆกันกลุ่มเดียวกันแถวๆเนี้ยเหมือนกันหมดนะคะแมวที่แถวเนี้ยคล้ายๆกันหมด แมวจร ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ช่วยทำหมันเอานะคะตอนนี้แม่เกียงก็เอาเขาไปทำหมันดีกว่าที่จะมาโอบอุ้มเอาเองนะคะแม่เกียงก็พยายามที่จะช่วยเขาตรงนี้แหละ ไม่งั้นถ้าเรามาโอบอุ้มเองเราก็ไม่ไหวนะคะก็เดี๋ยว ประมาณเดือนหน้านี้ก็ต้องเอาไปอีกนะคะมีอีกนะคะเอาไปทำหมัน ช่วยชาวบ้านแบบนี้เอาดีกว่านะคะดีกว่าที่เรามาโอบอุ้มเอาเองดีกว่าที่เราจะมาเอาไว้เป็นของเราเองนะคะทำหมันแล้วเขาจะได้ไม่ต้องท้องกันอีกเนาะแล้วเอาน้องไปคืนเจ้าของเขานะคะแล้วก็ให้เจ้าของเขาเลี้ยงและดูแลน้องเองต่อไปถ้ามีคนขอให้ช่วยมาอย่างเงี้ยแม่เกียงถ้าแม่เกียงปฏิเสธไปอ่ะน้องๆก็จะท้องกันอีกเยอะแยะมากมายเลยแม่เกียงก็เลยต้องช่วยเขาอะนะคะ วันนี้น้องแมวที่ ปั๊มน้ำมันก็กลับบ้านแล้วนะคะ ไม่กลับบ้านแล้ว ถ้าแม่เกียงจะออกเอง ทุกๆอย่างมันก็คงจะไม่ไหวเนาะแม่เกียงก็เลยต้องรบกวนพ่อแม่นะคะให้ช่วยเหลือแม่เกียงเนาะช่วย สนับสนุนการทำหมันของน้องๆหมาน้องๆแมวนะคะทั้ง หมาทั้งแมวเนี่ยค่อนข้างจะ เวลาออกลูกมาทีมันจะเยอะมากมายเลย แม่เกียงเชื่อว่าพ่อแม่ทุกท่านก็คงเข้าใจแหละแล้วก็สนับสนุนนะคะให้ทำหมันตัดวงจรไม่งั้นเราก็จะมาโอบอุ้มน้องหมาน้องแมวไว้คนเดียวมันก็ไม่ได้นะคะและหน่วยงานรัฐเองก็ไม่มาสนใจเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ ดูเขานอน สบายเลย นอนกันสบายเลยกลางคืนแม่เกียงออกไปดูห้องชายทะเลตอนกลางคืนอ่ะไม่มีใครอยู่สักคนเลยนะคะไม่มีใครอยู่เลย เพราะว่าเด็กๆพวกนี้เขารู้เนาะพออากาศเย็นเนี่ยก็จะเข้ามาในบ้านกันหมดเลยแม่ยังจะพยายามเอาผ้าเอาอะไรมาปูให้เยอะๆนะคะให้มีปูผ้าเยอะๆเขาจะได้นอนกันสบายๆ แต่ในบ้านไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เพราะว่า มันลมไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ว่าข้างนอกห้องชายทะเลจะเย็นอากาศเย็นนะคะ ก็เลยให้มาอยู่ในนี้กันนะลูกเนาะอยู่ตรงนี้กันดีกว่านะ สบายเลยลูกๆแม่ ลูกๆแม่เอ้ย ดูสิเนี่ยแต่ละคน อ้วนตุ๊บตับกันหมดเลยลูกแม่ดูสิเนี่ย ดอกแก้ว ว่าไงลูกแฮงแฮงแฮงมองแม่ แฮงแฮง แฮงแฮงเนี่ยพ่อเขาก็อยากเอากลับไปนะเนี่ย ไปไหมไปอยู่กับพ่อหนูไหมพ่อเขาอยากเอากลับไปเจ้าของวิเศษนั่นแหละ อย่าเอาเฮงเฮงไปบอกว่าคิดถึงอยู่ที่โน่นเฮงเฮงจะอ้อนเขา เฮงเฮงไปไหมลูกไปไหม ส่งคืนไปอยู่กรุงเทพเอาไหมลูกเอาไหม ไปไหมคะ ไม่ไปแม่อยู่กับแม่ แต่แม่เกียงบอกเขาแล้วแหละไม่เอาคืนนะคะเขาไม่ได้ว่าอะไรนะ เขาไม่ว่าอะไรเพียงแต่ว่าเขาพูดถึงว่าเขาคิดถึงเฮงเฮงเวลาเขานั่งเงี้ย ทำงานมาเงี้ยเฮงเฮงจะไปนั่งตักเขาทุกครั้งเขาว่างั้นนะคะ โอ้ยบรรเลงกันอีกแล้ว บรรเลงกันอีกแล้ว โอ้ไอ้อ้วนวิ่งไอ้อ้วนวิ่งไอ้อ้วนวิ่ง <laughs> ไอ้อ้วนวิ่งเอ้ย